ค่ะ
กินอะไรครับน่ะ
แตงกวาค่ะแตงกวา
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะอร่อยเหมือนคนทำเลย
ยังไม่ได้กินเลย ยังบีบมะนาวอยู่เลย
ต้องลอง
ใช่
อร่อยกินแล้วชิมแล้ว
อ๋อชิมแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แซ่บปะครับแซ่บปะครับ
แซ่บมากเลยค่ะแต่ว่าคนทำแซ่บกว่า
หมายถึง ไม่รอให้ส่งเลย เนี่ยเล่นแบบ รีบอ่ะเอาเขา
ได้รีบรีบ
สวัสดีครับอันนี้คือชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อพลอยครับ
วินคนดังมา ใช่เห็นเขาคนดู1,000บวกก็เลยแบบรับ ไม่ใช่ก็คือ ไม่ใช่
มันคือความจริงอันนั้นอะ ความจริงเลย ความจริงได้ออกมาแล้ว ได้เลย
ไม่ยุดพี่นั่นแหละมาแล้วก็มาบอกว่ามาวินคนนั้นรู้จักมาวินไหมไม่รู้จักค่ะ
ไม่ต้องพูด เรื่องมันเรื่องเก็บไว้ในใจก็ได้
เจนหนูไม่รู้จัก ก็ถามว่ารู้จักไหมก็เลยบอกไม่รู้จักไง
ใช่ อ๋อโอเคโอเค แล้วนี่อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ่อปลาค่ะ
ดูบ่อปลาลมแรงนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะรุนแรงมาก
ครับเย็นเลยลมแบบสบายสว่างสง่า นี่หนึ่งทีไหนลองกินให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อือหือ
อร่อยป่ะครับ
เวอร์
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อ๋อที่บอกอร่อยนี่คือแตงกวาอร่อย
ไม่ใช่หนูอร่อย คือเหงาเหรอคะ
อ๋อเหงาเหงาครับคุยเพื่อนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ได้นะครับแล้วปกตินี่ข้างหลังนี่มันมีปลาไหมครับข้างหลัง
มี
เคยตกไหมครับเคยตกไหมครับ
ปลาวาฬก็มี เคยค่ะ
ไม่ถึง ตกปลาเหรอครับ
อ๋อ
ตกบ่อครับ มาเล่นนี่ก็มีแบบ feeling หน่อยได้ไหม อะไร เล่นเล่นซันนิ่งเลยอะ แล้วปกตินี่คืออันนี้คือเปิดบ่อปลาเหรอครับหรืออะไรครับ
ใช่ค่ะกำลังจะเปิด
แต่มันจะเปิดใช่ไหมครับ หมายถึงเปิดบ่อปลา
หน้าพี่อ่ะ
เอาดิเอาดิยังไงอะยังไงยังไง เล่นกูละ เอาตัวนี้ลายนะตัวนี้ลาย ตัวนี้ลาย เออ แล้วนี่คืออยู่คนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ หนูว่าจะให้ไปอยู่กับพี่อ่ะ
อยู่คนเดียว ไม่ติดนะครับ ไม่ติดอยู่แล้วนะฮะ ใช่ แล้วเราไลฟ์บ่อยไหมครับไลฟ์บ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะแล้วแต่อารมณ์ตามอารมณ์
ตั้งแต่อารมณ์ก็คือมีอารมณ์ในตอนไหนครับ หมายถึงอารมณ์ไลฟ์ครับมีอารมณ์ไลฟ์ช่วงไหนบ้าง <laughs> ก็ถามดูไงก็แล้วแต่อารมณ์ใช่ไหมล่ะ เออ
ก็ ส่วนมากจะเป็นช่วงเช้าค่ะช่วงเช้า
ช่วงเช้านะก็คือตื่นมาปุ๊บเนี่ย
มีอารมณ์เลย
เออปกติวีเจแหละคนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วในการขึ้นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ใช่ แล้วคืออันนี้คือไลฟ์แบบเล่นๆหรือไลฟ์แบบว่าเป็นวีเจคนหนึ่งหรือยังไง
เออเล่นๆค่ะเล่น
เล่นๆนะ หมายถึงนึง ในจานอะเล่นๆนั่นเละเหมือนจิ้มอยู่นั่นน่ะ จิ้มไปก็จิ้มมาน่ะ อืมฮะ
ๆมันจิ้มไม่ได้
ทำไมจิ้มไม่ได้อ่ะ
ก็มันจิ้มไม่ได้
มีชิ้นใหญ่สุดไหมอันนั้นอ่ะ ขอชิ้นใหญ่สุดชิ้นหนึ่ง อันนี้ใหญ่แล้วเหรอ หรอ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะมันคือแตงกวามันคือแตงอะไรเลย
แตงดอย
แตงดอย ดอยไหนอะ
ดอยเนี่ยเหรอคะ
ดอยหมึ่งไหมหรือไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดอยจริงดอยจริง
อ๋อดอยจริงๆอ๋อแล้วคือไปซื้อมาทำเหรอครับ
เออไม่ใช่ค่ะแม่แม่เอามาฝาก
อ๋อ ดูเหมือน ดูมันหิวข้าวนะครับจริงๆแล้วควรจะมีข้าวสักอันหนึ่ง มีไหมฮะ
ข้าวเหนียวนี่คือแบบโอ้อร่อยมากเลย
คือกินข้าวเหนียวกับแตงเนี่ยอันนี้เหรอ
อือฮึ
อืม
แต่ถ้าเป็นข้าวสวยจะอร่อยกว่า
ออกไปข้าวสวยอร่อยกว่าเนาะ อืม ลมดีมากเลยอันนี้อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
จังหวัดเชียงรายค่ะ
มหาชัย
เชียงราย
เอาเชียงรายกะเอาตัวคนเหนือกันเนี่ย
เจ้า
เอา ตัวอู้ได้ก่อ
อู้ได้เจ้า
แต่กะ
จ้า
ลำก่อนลำก่อ
ลำขนาดเจ้า
อ่ะลำอ่ะไปค่ะ เออดีนะ
อะไร
อันนี้ดี นะเออ
อะไรเล่นอะไร
เออเอาดีลำก่อ
ขนาด
ลำขนาดไหนอันนี้ไงอ่ะ ขนาดไหน
ขนาดก็คือมากๆแล้วไงคะ
ไม่คือขนาดไหนที่แบบมีในใจไหมขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
56ได้มา
คืออันนี้เป็นมันคืออะไรครับ56เนี่ยคืออะไรครับมันหมายถึง
มันคือลำ
ฮะ
มาก
อ๋อลำมากๆอ๋อคือเราต้องพูดว่าลำขนาด56อย่างนี้ป่ะครับ
ๆใช่ค่ะลำขนาด56
อ๋อ อืม แล้ว
เออ
ลมมันแรงมากเลยตอนนี้หูชาแล้วเนี่ย ฮะ
ลมแรงจริงเหรอ
จริงลมหูอื้อเนี่ย อืม
ต้องทำไงเดี๋ยว56ขนาดมาวินว่าสั้น จริงเหรอไม่เชื่อหรอก
จริงอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ดูหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ดูอะไรครับ
ดู56นะคะ
56 มาถึงอะไรที่พูดเนี่ย
ดูขนาด เราก็ไม่รู้ ก็เขาบอกว่า56ขนาดมาวินแขนปะ
ฮะ <laughs> อ่า ผู้หญิงปะ
เจน
ที่ชื่อดาปะ
ดาศักดา
หมายถึงว่าหน้านี่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
คือพี่คือเป็นพ่อของดา เออจริงอันนี้จริง
หรอ หน้าเหมือนกันมากเลยอะ
ใช่ ใช่ก็อันนั้น เป็นลูกพี่เองอันนี้เป็นพ่อ อันนี้คือเชื่อไหม
เชื่อค่ะ
ดีแล้ว <laughs> ดีแล้วล่ะ
ดูจากหน้าพี่กับหน้าพี่ดาคือแบบ มีความห่างกันมากเลย
คือหน้าพี่เด็กกว่าน้องดาอยู่แล้วแหละ
ไม่ใช่หน้าพี่แก่กว่า
ขอบคุณครับ บางทีแล้วเสียงในหัวก็ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้อะจริงๆแล้วอ่ะใช่เราต้อง
เป็นคนแพ้เสียงในหัว
อะไรนะ
เป็นคนแพ้เสียงในหัวค่ะ
แพ้เสียงในหัว
จริงๆที่บอกว่าขนาด56นี่ ถ้าคือ
ยังไงยังไง ยังไง เอาพูดต่อเลย <laughs> คือ
กลัวไม่กลัวกฎของตตนี่คือแบบแพ้เสียงในหัวพูดออกไปแล้วค่ะ
อ๋อ